ในการ เร่ง Battle Cat เพราะผมจะเล่นไง เร่งอีกทีโอเค แล้วก็เร่ง อีกทีนึง เผื่อมันเร็วมาก โอเค ทีนี้ก็โอเค ทำเป็นเธอเคล็ด บ้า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  เร็วขึ้นเลย
บลา เร็วขึ้นไหม
เร็วขึ้นจริง โอเค
ไปเล่น เดือยอยา ฮายายูยายี
ขาบูกะ
ฮายายู
ชู ภาพ
ยูยายียายู
โอ้ว้าวช่างมากเลย
ยายู ยูยู
ไททันสุดยอดไงแต่เอาแทงอินฟินิตไปกันก่อน
โย เออลื่นขึ้นนะฮะ
อืมแถมเร็วขึ้นด้วย
คูดาว
คือดาวไวขึ้น
โคตรเร็ว เร็วเร็วกว่ากัน บินลงบนจอ
เออ เออรู้สึกว่าลื่นเลย
โอ้ย ช้างโจมตีสองครั้ง
อื ม
บินเลย
อื
เอะ
มอืม อืม
จริงจริง
อืม อืม
ไม่นะเพื่อน
อื
เอื้อ
ม
อะ
อืมอืม
ช่วยด้วย
อื
ต้องเอาทีมชูเลสมาแล้วถึงจะนิ่ง
ม ยืดตัวตูดไง
วันนอน วัดกับคอร์ส
คือคอเรียกว่า เออคืออันนั้นเรียกว่าแบบ เราไม่เล่น ไม่รู้ สี่ดาวยังไม่ได้ ต้องผ่านสองดาวก่อน สองดาวผ่านแล้ว ต้องเอิมโมนิกโอเคเอาไปแล้วโมนิก
วันนี้
ตายแล้ว ปล่อยไปแบบนี้สองรอบก่อน โอเค อืม อืมอืมอืม อืม อืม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  รู้สึกว่ามันแข็งแกร่งกว่าเดิม เทสรู้ดิ สู้ ตึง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  ตึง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  ใส่ตัวนี้ไปอีกสักตัวก็พอแล้ว โบนิโกะ อืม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 
โว้
อื
ตึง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  ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึง ตึงตึงตึง ตึง คิติเข้า นี่โกะ
ไม่ได้ ไม่ติดคิติคอเลยเวลาเอามา ใช้สู้เมทัล
เออ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยติด เข้าติดเลย
หัว
แต่ ว่าเพื่อนของโนโกะ กำลังเดินมาอยู่เราไปเราไปเรา ซาบุกุยอ่ะ สบู่ สบู่ ไอ้ไอ้ไอ้ บ้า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 อืม ดับเบิลกับปล่อยแทงอินฟินิตไปกันกัน กัน damage
แค่ตัวเดียว
ฝั่งเราจุได้แค่สองตัว แค่แทงอินฟินิตไปกัน
เพื่อ
เพิ่มอีกตัวเผื่อแตก
เต็มใช่ไหม
ใช่ ฝั่งมันปล่อยมันได้เรื่อยๆ
ต้องเป็นสองแนว แนวชอบอาหาร
แต่ damage น้อย ยินเยอะ อีกตัวหนึ่ง เพื่อน มามาพิษอีกที ไม่หมาเอ็นเจล มากันโอ้ว้าวแทงกัน damage ได้เยอะเลย
มาตินใช่ไหม
โอ้ว้าวดีเหมือนเลย
ตึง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 
เออ นี่ปล่อยนี่แค่สี่ตัวพอบอสมา ยิงไหม
ไม่ไม่มีเสียงเลย
ไม่เห็นเดินป้อมหมา แล้วมันก็ป้อมแบบนี้
ป้อมหมาไม่มีใช่ไหม
ถ้าหมาปกติมันจะมีแบบยิงด้วย แต่แค่นานไปนิดนึง มาแล้วลำสอง ป้อมหมายิงไปแล้วตัวนี้เพิ่งออก เอา เออมันจะสี
โอ้โหบอสใหญ่ มาสองตัวเลย
อืมอืม มันปล่อย
นี้ปล่อยก็ได้กี่ตัวก็ได้
บอลมันมาแล้วเออ บอลมัน damage มันมาเลยเออ เออ ฝั่งมันป้อมแตก
โง่
มาแล้ว ไปลุยกันเถอะ โย่ เรา มีสองคนมาเยี่ยมยีราฟกับกวาง ว้าว
เอาตัวอื่นมาสิ ลูกน้องมาแล้ว
เย
พวก้เรามากันให้ หัวหน้า
เฉยเฉย ลาบาลาบู ลาบาลาบาลาบาเพื่อเราแค่แค่แค่ เยอะ ฉันบอกว่าฉันยอมตายไม่นานนี้พวกเรามีหวังแล้ว พวกเราบอก เราจะชนะแล้วแต่มันน่าจะมีบอสที่โหดกว่านี้นะ
หัวหน้ากำลังจะมา หัวหน้ากำลังจะมา
น้ำลายอย่างเงี้ยมันยากมากเลย ทำไปรักแบบนี้ ถึงแม้เราจะผ่านไม่ได้แต่ตัวนั้นเป็นปัญหาปัญหาในอันนี้ใช่ไหม
ใช่สิพาไปแล้ว
โอเค หลับแล้ว บังรู้สึกว่ามันแข็งแกร่งกว่าเดิม โอ้ว่าตั้งเจ็ดพันกว่าแล้วอยู่ เออ บัง พวกเรามาช่วยกันเร็ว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  ไม่ล้ำแสงวิฆาตตัวนี้
แสงพิฆาต
น้อยกว่า เลเวลแปดแล้วเยอะเออหมด มันเริ่มดูไม่ได้แล้วหัวหน้าแล้วไม่ไม่มา หัวหน้า ตัวติดกันนะโอเคตัวติด มีหัวหน้าโจมตีเป็นเวฟเลย แต่มันน่าจะออกมายังไม่ครบ อย่างน้อยก็แค่แค่ปล่อยสามตัวนี้ออก
ลูกน้องเต็มอุดมไปด้วย
ดู
ลูกน้อง
โอเคเปิด ที่ดูเผื่อมันมีตัวอะไรออกมาแต่เรายังไม่เห็น
ก็มองไม่เห็น
ก็ต้องเปิดกว้างๆไง เผื่อมีตัวใหญ่ๆแล้วมันลองเห็นมีแต่ขาอยู่ข้างบน มาคุยพวกเราจะชนะแล้วพวกเราจะชนะแล้วไทยกันมา พวกเราจะชนะแล้วพวกเราจะชนะแล้ว เย้ ดูสิ ว่ามันมีตัวอะไรบ้าง ในร้านนี้ โอ้ว้าว ด่านต่อไป
The Lord
เดลรา
ด่านนี่วะอะไรเนี่ย
บลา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  บลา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 
เอา
บลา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  งา จริง ยกอันนี้ อืมตึ๊ดตึ๊ดไม่ได้ไม่ได้ ในแชทอืม อืม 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 อืมอืม อืม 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 อืม
ตามตามที่
เอ็ม จี พอ
ห่านก็มาเอะ
O M G
ห่านมันคือตัวอะไรอ่ะ
O M G
วอสหรือเปล่า
O M G
บอกบอกบอก ห่านมันคือตัวอะไรอ่ะ
เคยเจออยู่ ไม่ถึงเคยเจอในช่องเป็นแตง forward ที่
เป็นโวต หรือเปล่า มันดันไปเลยเออมันเดินไปเร็วมันเดินไปแล้ว
วันนี้หายไป
บล
เป็ดบินไปหนึ่งตัวแล้ว บินไปหมด แค่สองตัว น่าอยู่พวกนาย ระดับ hard ระดับ hardcore ชัดๆแพ้แพ้เลย
อย่า
อ้าวเยี่ยม หัวหน้ามันไปแล้ว
จับ
ไปไหนไม่รู้
สงสัยจะบิววิลูแล้วมันเอา โล บิววิโลแน่เลยแต่ไม่เข้ามา มันจะแบบว่า เสียงรำคาญ